ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงคิดว่าการเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องที่ยาก ก็เพราะ คุณน่ะ ขี้เกียจ คุณไม่อยากเสี่ยง คุณไม่ต้องการออกจาก comfort zone ที่ที่คุณ คิดว่าคุณมีความสบายมากที่สุดอยู่ตอนแล้วก็มีความปลอดภัยมากที่สุดเมื่ออยู่ณจุดนั้น หรืออยู่ตรงสถานที่นั้น หรืออยู่ ทำงานแบบนั้น ทำในที่เดิมๆที่เราเคยชิน เราคิดว่าเราปลอดภัย มันก็เลยทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นมันยาก ใช่ไหมคะ ลองคิดถึงว่าคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งในวันแรกเป็นสิ่งใหม่ๆ คุณรู้สึกยังไงคะ ตื่นเต้น ไม่ปลอดภัย จะทำได้ไหมทุกสารพัดปัญหา ในเมื่อความรู้สึกอันเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้ว ทำไมครั้งที่2ที่3ที่4มันจะเกิดขึ้นอีกไม่ได้ เมื่อคุณนะคะต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันจะต้องมีความตื่นเต้นนั้นเสมอ ในความตื่นเต้นนั้นน่ะมันตื่นเต้นเพราะอะไร ตื่นเต้นเพราะว่าเราไม่เคยทำ เราคิดว่ามันจะไม่ปลอดภัย มันน่าจะน่ากลัว มันน่าจะ เสี่ยง มันน่าจะไม่โอเคอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่ายากในการที่จะทำ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่อะค่ะ มันคือ สิ่งที่ท้าทายคุณมากกว่าว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงวันนี้ เปลี่ยนแปลงไปเพื่ออะไร ลองถามสักนิดนึงเพื่อให้การเปลี่ยนแปลงนั้นมันง่ายขึ้น ก็คือถามตัวเองเนี่ยค่ะว่าเราจะเปลี่ยนแปลงไปเพื่ออะไร ตัดสินใจแล้วหรือยังว่าจะทำ ถ้าตัดสินใจแล้วก็เปลี่ยนก็ลุกขึ้นไปค่ะ ทำเลยค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะอย่างง่ายๆ ยกตัวอย่างง่ายๆว่าอยากจะทำ วันนี้อยากจะทำเขียวหวาน แกงเขียวหวาน แต่เราต้องบอกก่อนนะว่าเราทำไม่เป็นเลยนะเราเป็นคนทำอาหารไม่อร่อยไม่เป็น แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อย ก็เปิด YouTube จ้ะ เปิด YouTube เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นแหล่งความรู้อันแรกที่คุณทำ น่าจะทำตาม แล้วก็ ทำได้ อร่อยไม่อร่อยอีกเรื่องนึงอ่ะ ก็ลองทำดูก่อน สมมติเขียวหวานใช่ไหมก็ต้องมีอะไรบ้างก็ 1 2 3 4 5 ตาม recipe ที่เขาบอก ตาม ingredient ที่เขาบอก ถ้าเราเนี่ยมีความรู้นะคะ เราหาความรู้ก่อนจาก YouTube ถูกไหมคะ ถ้าเรามีความรู้เนี่ย มันก็จะทำให้อาการกลัวนั้นอะหายไปละครึ่งหนึ่ง มันแก้ได้แล้วนะครึ่งหนึ่ง ถ้าเรามีความรู้ในเรื่องของตรงนั้น มีความมั่นใจหรือไม่มี direction หรือมีคำแนะนำตรงนั้นสักนิดนึงอะในการที่จะไกด์ให้คุณไปทำได้เนี่ย คุณจะรู้สึกปลอดภัยแล้วครึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นก็เป็นตัวคุณแล้วค่ะ ที่จะปฏิวัติ ปฏิวัติยังไงคะ ปฏิวัติก็คือลงมือทำไปเลยค่ะ ทำมันจะดีไม่ดีเนี่ย มันจะกลัวไม่กลัว หรือว่ามันจะได้ไม่ได้ผลลัพธ์จะออกมายังไง ไม่ต้องสนใจ เพราะมันเป็นเรื่องของอนาคต ถูกไหมคะ ผลลัพธ์ที่เราทำเนี่ยมันยังไม่ถึง แกงเขียวหวานมันยังไม่เสร็จ เสร็จอีกครึ่งชั่วโมง อีกในครึ่งชั่วโมงอีก30นาที อีก30นาทีข้างหน้านี่คืออนาคต ให้เราได้ทำก่อน พอเราทำครั้งแรกเรารู้ละ อร่อยหรือไม่อร่อย ถ้าไม่อร่อยก็ลองครั้งที่2 ครั้งที่3 ครั้งที่4 ทีนี้ recipe วิธีการทำหรือ direction เราก็ไม่ต้องไป worry แล้ว เพราะเราเคยทำครั้งหนึ่งแล้ว เราก็จะจำได้คร่าวๆ หรือเราจะเปิดใหม่ เพื่อ repeat ตัวเอง ให้ตัวเองได้ซึมซับลงไปอีกทีหนึ่งว่ามันผิดที่ขั้นตอนไหน เราอาจจะเกิดการเรียนรู้ตรงนั้น ก็ลองทำดูเรื่อยๆ เปลี่ยนให้มันเป็น progress อะค่ะ ให้มันเป็นความก้าวหน้า ให้มันเป็น growth เพราะว่า การเปลี่ยนแปลงเนี่ยไหนๆเราอะตั้งใจที่จะเปลี่ยนละก็เปลี่ยนให้มันพัฒนาไปเลยก็ทำให้มันดีไปเลยเท่าที่ ดีที่สุดที่เราทำได้เขียวหวานเนี่ยมันอาจจะไม่อร่อยในชามแรกอาจจะอร่อยในชามที่2 3 4 5ชามที่5มันจะถึงจะอร่อยทำ5ครั้งแค่5ครั้งเองอะ มันก็อร่อยละได้อีกหนึ่งวิชา ถูกไหมคะได้อีกหนึ่งความพัฒนาได้อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นที่มันสามารถเป็นความก้าวหน้าของคุณได้ ถูกไหมคะแล้วมันทำให้เกิดอะไรคะเขียวหวานจานนั้นมันก็จะเกิด happiness มันก็จะเกิดเป็นความอร่อย เมื่ออร่อยแล้วเราทำไงเรา happy สิคะเรากินเราก็มีความสุขถูกไหมคะทำเรื่องการพัฒนาตัวเองหรือการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยให้มันเป็นเรื่องง่ายๆค่ะอย่าไปคาดหวังว่ามันจะต้องอร่อยหรือไม่อร่อยก็ลองทำดูก่อนเพราะว่าลองทำแค่ไม่กี่ครั้งเองไม่กี่ ล้มไม่กี่ทีเองอะไรอย่างเงี้ยสักวันหนึ่งมันต้องได้ เราก็หาทางลัดหาสูตรสำเร็จ ที่ย่นระยะทางก็ไปถามผู้รู้ถามคนนู้นคนนี้คนนั้นหาความรู้เพื่อที่จะอุดรูรั่วตรงนี้ค่ะที่เรามีเนี่ยเติมเต็มความมั่นใจให้เกิดเป็นความปลอดภัย แล้วคุณก็จะทำได้ เอเชื่อว่า เราทุกคนนะคะมีวิธีอยู่แล้วว่าจะทำยังไงให้เราพัฒนาไปได้แค่เราก้าวออกจาก comfort zone กล้าก้าวออกไปกล้าลองทำแล้วมันก็จะดีขึ้นจริงๆนะคะลองไปทำดูนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับคุณเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ